เราไปไหนกันครับ ไป โอ้ต้องมัดโซ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ทางดี มีเซเว่น การเดินทางไม่ยาก อย่างที่หลายคนคนคิด ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวงบ้านตะกอคะ ห่างจากตัวอำเภออมก๋อย ประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร สภาพพื้นที่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ แปด ตำบลแม่หลอง เป็นพื้นที่ต้นน้ำแม่น้ำเงา สภาพที่พบของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวงบ้านตะกอคะ มีอาคารหลักๆ สาม อาคาร คือ อาคารเรียนคนอาสาเพื่อแผ่นดิน โรงอาหาร อาคารอเนกประสงค์ และห้องน้ำห้องส้วม รวม เจ็ด ห้อง มีที่พักครูอยู่ในอาคารเรียน อาคารมีความมั่นคง แข็งแรง มีความเป็นระเบียบ มีผู้เรียนทั้งหมด หกสิบสอง คน มีระบบพลังงานแสงอาทิตย์ แต่แบตเตอรี่เสื่อม ทำให้มีไฟฟ้าใช้ไม่เพียงพอ แต่ได้นำไฟฟ้าแสงอาทิตย์ของชุมชน มาใช้ร่วมกับระบบไฟฟ้าของศูนย์การเรียน โดยใช้เครื่อง เอ ที เอส เป็นตัวสลับไฟฟ้า ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวงบ้านมอโพธะ มีพื้นที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเงา หมู่ที่ เก้า ตำบลแม่หลอง สภาพที่พบของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านมอโพธะ มีครูสองคน ร่วมกันจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ตั้งแต่ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น ทั้งหมด สี่สิบสี่ คน มีอาคารหลักๆ สี่ อาคาร คือ อาคารเรียนคนอาสาเพื่อแผ่นดิน อาคารอเนกประสงค์ ห้องสมุด บ้านพักครู และห้องน้ำห้องส้วม รวม สี่ ห้อง อาคารมีความมั่นคง แข็งแรง มีความเป็นระเบียบ มีระบบพลังงานแสงอาทิตย์ แต่แบตเตอรี่เสื่อม ทำให้มีไฟฟ้าใช้ไม่เพียงพอ ในการดำเนินกิจกรรมของศูนย์การเรียน จะได้รับความร่วมมือกับชุมชน บ้านปริโกร เป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำเงา โดยสายน้ำปริโกร กับสายน้ำตะกอค้า ไหลรวมมาเป็นแม่น้ำเงา สภาพที่พบของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านปริโกร มีอาคารหลักๆ สาม อาคารคือ อาคารเรียนคนอาสาเพื่อแผ่นดิน โรงอาหาร อาคารเรียนหลังเดิม ที่บูรณะใหม่ และห้องน้ำห้องส้วม รวม ห้า ห้อง อาคารมีความมั่นคง แข็งแรง มีความเป็นระเบียบ ผู้เรียนทั้งหมดมี สามสิบสี่ คน มีการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ลักษณะเด่นของศูนย์การเรียน มีการร่วมกับชุมชนในการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านจัดการเรียนรู้ การพัฒนาชุมชน เช่นการทำสะพาน ถนน การทำความสะอาดชุมชน และการรับการสนับสนุนจากเครือข่าย มีระบบพลังงานแสงอาทิตย์ แต่แบตเตอรี่เสื่อม ทำให้มีไฟฟ้าใช้ไม่เพียงพอ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านทีผะแหล่ ห่างจากตัวอำเภออมก๋อย ประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตร สภาพพื้นที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเงา หมู่ที่ เก้า ตำบลแม่หลอง สภาพที่พบของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านทีผะแหล่ มีเนื้อที่ประมาณ สาม ไร่ มีอาคารหลักๆ สี่ อาคาร คือ อาคารเรียนคนอาสาเพื่อแผ่นดิน โรงอาหารบารมีหลวงพ่อเปิ่น อาคารอเนกประสงค์บ้านพักครู และห้องน้ำห้องส้วม รวม แปด ห้อง อาคารมีความมั่นคง แข็งแรง มีความเป็นระเบียบ ซึ่งครูจะใช้อาคารเรียน โรงอาหาร และบริเวณหน้าบ้านพักครูในการจัดการเรียนรู้ มีผู้เรียนทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน มีระบบพลังงานแสงอาทิตย์ แต่แบตเตอรี่เสื่อม ทำให้มีไฟฟ้าใช้ไม่เพียงพอ จึงมีมาตรการประหยัดพลังงาน ในการดำเนินกิจกรรมของศูนย์การเรียน จะได้รับความร่วมมือจากชุมชน ทั้งในด้านการจัดกิจกรรม การพัฒนาศูนย์การเรียน มีการร่วมพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่อง